เอาแล้วเสียงเครื่องยนต์แผดกระหึ่มว่ามันระเบิดเติดเติมเปิดหัวม้วนขึ้นไปแล้ว
ไปแล้ว โอ้โห
ไปดูกันโปรแกรมพิธีกรจริตยามด้วยมีพรชลดนัยพวงบุญชูด้วยศิวพัฒน์ช่วยลำด้วยอย่างครับมันยังไม่ถึงโฮช็อต500ครับยังไม่ถึงครับเดี๋ยวไปดูครับใครจะกด500จากสู่สุรันครับผู้ชมทางบ้านครับ
เอาละ โอ้ยเข้าก็ โอ้ มาแล้วเห็นลำไรลำไรขึ้นมาแล้วโดดกันวิวเลยทีเดียว
ไปกันแล้วครับนี่โอ้โห118ธราเทพกีทีประกูลด้วยเตตัสจากทีมงานกำนันเขียวไปแล้วโอ้โหใกล้โฮช็อตแล้วด้วยเตตัสใกล้โฮช็อตแล้วด้วย
โอ้โห เดี๋ยวยังไม่ถึงไม่แน่นอนนะเดี๋ยวใจเย็นๆแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้โห เด็กน้อยคนนี้ทำไม่ดิบทำไม่ดีเดินทางไกลมาจากชลบุรีและอีกเนินเดียวอีกเนินเดียว
อีกเดินเดียวอีกเดินเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
และแล้วเรียบร้อยเต
ได้ไปแล้วโอ้ช็อต
ตัสเรียบร้อย
โอ้ช็อตได้ไปแล้ว
ธราเทพกีทีประคุณครับเจ้าเตตัสครับจากทีมงานกำนันเขียวชลบุรี ขณะที่อันดับที่ 2นะตอนนี้ดูจากจอทีวีครับพอจะได้คะแนนพวงบุญชูที่3โปรแกรมพิธีกรจริตงามที่4ศิวพัฒน์ช่วยหลักที่5ตีน้อยนัชนนท์ปลุกใจล่า
มา มาเข้ากล้องไม่ยอมนะเข้ากล้องไม่ยอมนะ
ใช่
เจ้าสำราญบอกว่าไม่ยอมนะไม่แน่นะไปให้สุด
ยังไม่ยอมยังไม่ยอมนี่ไงวิบวิบวิบวิ
ใช่
เอาแล้วพี่ก้องมาแล้วตัดได้ไป500
เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พี่ก้องขอที่หนึ่งได้ไหมเนี่ยในเมื่อตัดได้ไป 500 แล้ว
เฮ้ยเอบาดาลนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปให้สุดไปให้สุดเข้ากล้องบี้แล้ว
โอ้ยังไม่ได้ด้วย
เข้ากล้องบี้ไม่เข้าใกล้แล้วนะเหี่ยวเอ้ย
โอ้ จี้เข้าใกล้แล้วนะดูในมุมจอทีวีนี่ซูมเข้ามาแล้วแบบชัดเจนเห็นเป็นสีเสี้ยน
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ยังเอาไม่ได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเขาบอกได้โหจอดมาแล้วที่หนึ่งขอได้ไหมล่ะ
ขอพี่ได้ไหมอ่ะขอพี่ได้ไหมอ่ะตัดเราวันนี้เตตัดทำได้ดิบทำได้ดีประชิดติดขอบดากเตตัดเข้าไปแล้วยังไงนอกกับในยังไม่ได้ครับยังไม่ได้โอ้อันดับที่3ก็ไปอยู่อ้าวเรียบร้อยเข้ากล้องขึ้นไปแล
ขอหน่อยได้ไหมอ่ะ โอ้โห ขึ้นไหมขึ้นไหม
้ว ขึ้นแล้ว
ขึ้นไปแล้วโอ้โห
แต่เตตัดก็ยังไม่ยอมครับ
เอาจนได้ โอ้โหในเหี่ยวนี่เด็กมันหมอบกันเลยมันไม่เบากันเลยนะเหี่ยว
ไม่เบากันแล้วมันเบาไม่ได้
ใช่ไหมอ่ะ
ด้านหลังนี่ก็ยังมีอันเล็กด้วยธนโชติภูมิรินทร์อ้าวยังอยู่เตตัดยังเอาคืนกับเดี๋ยว
แม่ เบอร์ 3 คุณ แน่ แน่แน่
เกมพลิกแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาสิเอาสิ
นี่ อ้าวคันนั้นไม่ใช่
เอาสิ แซงได้ไหมนะอ๋อ
นอกรอบนอกรอบอย่าสับอย่าสนกันเดี๋ยวจะงงไปกันใหญ่
ใช่
ตอนนี้อันดับที่1นั้นกลับไปอยู่ที่พรชลดนัยพวงบุญชู
นี่แหละ
แวบๆล้อหน้าเข้ามาในจอหน่อยเป็นถ้าล้อหน้าสีนี้เป็นของธราเทพกีดีประกูล
ครับ
โอ้โหจับยันล้อหน้าเลยนะวะเนี่ย
โอ้โหเนี่ยเป็นแบบนี้แหละเข้ากล้องสุดยอดทีเดียวครับ
ใช่
จากทีมงานเอบาดาลนี่แม่
เพราะว่าจะมีรถนอกรอบก็เป็นน้องมีตังด้วยน้องใหม่น้องใหม่อันดับที่3โปรแกรมครับอันดับที่4ศิวพัฒน์ช่วยลำ
โอ้โหวันนี้เบอร์3ผมไม่ค่อย
นี่
work เลยเบอร์3 ผม
ใช่อันดับที่5ตีน้อยนัชนนท์ปลุกใจราชครับอันดับที่6บอสซ่านาทีทัศน์อันดับที่7โปรเจกต์อันดับที่8พันโทอันดับที่9เอฟสุทธิพลชอบชื่นอันดับที่10มาตอนนี้ไปอยู่ที่หมายเลข3มาเลขครับธนโชติภูมิรินทร์ รุ่นต่อไปเตรียมตัวยามาฮ่าฟิน115วันเมกเลสเตรียมตัว ไปกันแล้วพรชลดนัยวันนี้สองรุ่นก็ยังไม่ได้โฮช็อตด้วยเอากันแล้วแหมทำได้ดีทำได้ดีกับเข้ากองครับซุ้มไก่เจ้าสำราญครับนี่ลองมาเลยตามมาด้วยเตตัสครับแต่ละเทพดีทีประกูลที่3แวบๆเนี่ยป้ายเหลืองๆเนี่ยโปรแกรมทิติกรจริตงามอันดับที่4ศิวพัฒน์ช่วยลำ
แม่
นะครับ
กล้องวันนี้เราไปจับอยู่
เรียบร้อยไป
ครับเด็กเราสนุกสนานกันไปในรุ่น 65 ซี